คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเข้ามาด้วยรถโฟร์วิวนะฮะมีพี่ใจดีท่านหนึ่งนะครับให้เราขึ้นมาบนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถโฟร์วิวนะครับ รถเล็กไม่สามารถเคลื่อนตัวได้นะครับเราก็อยู่บนรถโฟร์วิวนะครับ ตอนนี้น้ำในรองเท้าเราเต็มเลยนะเดี๋ยวดูภาพในรองเท้านะฮะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะฮะเต็มรองเท้าเลยเทก่อน โอ้โหนี่คือความหาเรื่องของเรานะฮะ หลังจากที่สื่อมวลชนพยายาม ปิดกั้นสถานการณ์อยู่นะฮะ นี่คือความจริงของเมืองไทยนะครับ สื่อมวลชนนำเสนอข่าวไม่ค่อยจะหมดนะครับ เราก็ต้อง ไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม จะสังเกตเห็นว่าผู้คน ด้านในเริ่มอพยพแล้วนะฮะเขาบอกว่าเคหะแจ้งออกไม่ได้นั่นหมายความว่าห้องซ้อมดนตรีเทนสตูดิโอสุดหรูของเราเนี่ยจะต้องมาชนกับน้ำท่วมนะครับ ตอนออกเราก็ยังไม่รู้เลยจะออกยังไงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนรถโฟร์วิวนะครับซึ่งดูแล้วเอ่อ การลุยเข้ามาของเราลำบากนะครับตอนนี้ ผู้คนที่อยู่ในนี้ก็ ต่างเตรียมตัวอพยพนะครับอันนี้คือร้านขายยาที่เราซื้อประจำนะครับ นี่คือร้านขายยาที่เราซื้อยากันประจำนะครับตอนนี้เริ่มเอาอะไรมากั้นหน้าบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม การรายงานข่าวของเราตอนนี้นะครับ เราพยายามจะไปให้ลึกที่สุดนะฮะ เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับ อ่านี่คือร้านข้าวต้มฮ่องเต้นะครับที่เรากินอยู่ประจำนะครับจะสังเกตว่าเริ่มมีการน้ำเข้าไปในร้านนิดหน่อยแล้วนะครับโอ้โหร้านนี้จมเลยครับคุณผู้ชม เซเว่นปิดแล้วนะครับ นี่คือภาพของซอยบ้านแม่ส้มนะฮะ ท่วมขนาดนี้แล้วนะครับ นี่เป็นรถที่ไม่สามารถออกได้นะครับ ออกไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ออกไม่ได้ครับรถเล็ก เราได้สนใจทิ้งรถของเราไว้นะครับเนื่องจากเราเป็นรถเก๋งนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนโฟร์วิวนะคุณผู้ชม จะเห็นว่ามีรถทหารเข้ามาให้การช่วยเหลือชาวบ้านแถวนี้แล้วนะครับ มีรถทหารเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะตอนนี้รถเล็กไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้นะครับมอเตอร์ไซค์ก็ดับกันไปหลายคันแล้วนะฮะ รถทหารเริ่มเข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นระยะระยะนะครับ นี่นะครับรองเท้าบูททำพิษเราฮะ อันนี้เป็นรถขนส่งไปรษณีย์นะครับที่กำลังเข้ามาอยู่ตอนนี้ จะเห็นว่า ชาวบ้านเริ่มอยู่ในอาการที่ไม่แน่ใจในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ทุกคนต่าง พิจารณาอยู่นะว่าจะทำอะไรดี นะครับจะเห็นว่าเด็กเริ่มเล่นน้ำกันนะฮะนึกว่าเป็นของสนุกนะครับ นี่เราโชคดีมากเลยนะที่เราอยู่บนรถโฟร์วีลนะฮะนี่เป็นรถโฟร์วีลจริงๆนะคุณผู้ชม ดูจากล้อก็รู้นะฮะเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะฮะเป็นรถโฟร์วีล นี่คือชาวบ้านที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ลำบากมากนะฮะ นี่ทุกคนก็รอกันอยู่นะครับจะทำยังไงดีนะฮะเริ่มน้ำเข้าบ้านกันแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านสุภาลัยนะครับสุภาลัยเรามาดูภาพสุภาลัยนะครับสุภาลัย สุภาลัยตอนนี้นะครับพยายามสูบน้ำอยู่นะฮะ สูบน้ำออกมานะครับ สูบน้ำออกมาอันนี้เริ่มเตรียมอพยพกันแล้วนะครับ เริ่มมีชาวบ้านลุยฝ่าน้ำมานะฮะ ชาวบ้านก็เริ่มนั่งดูนะฮะน้ำขึ้นสูงมากเลยนะคุณผู้ชม เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศที่ชุมชนวัดไผ่เขียวมาให้ได้นะฮะ ให้คุณผู้ชมได้สัมผัส ความเร้าใจนะฮะตอนออกเราก็ยังไม่รู้เลยครับจะออกได้หรือเปล่านะครับเราหาเรื่องมากๆเลยนะฮะตอนนี้ ป่านะฮะจูดี้ครับจูดี้ลอยน้ำนะครับ เดินครับ ยังไม่รู้ชะตากรรมของจูดี้นะฮะ อ่าตรงนี้หน้าชุมชนวัดไผ่เขียวนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นศูนย์อพยพแห่งหนึ่งนะครับ ในเขตดอนเมือง